โอ้เมื่อกี้ผมทานเมี่ยงไปยังอิ่มไม่ถึงครึ่งพุงเลยครับพี่ดวง
โอเค ยังมีเด็ดกว่านี้อีก
ถือเป็นของว่างถือเป็นของว่าง
appetizer เรียกน้ำย่อย
ใช่ ค่ะ
ยังมีเมนูเด็ดอีกตะกี้เรากินอยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เราจะทะลุหลังบ้านเข้าก้นครัว
ไปดูวิธีการทำเลย
โอ้โห
เปาะหลาม
เปาะหลาม
อยากรู้ไหมเป็นไง
แล้วมันเป็นไง
ออหลามเป็นไงครับ
ตามไปดู
โอเค
ออกหลามเหรอครับ
เปาะหลาม ปนุษครับสวัสดีครับมาแล้วครับที่มาชิมอ้อล่าม
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับมาเลยมาเลย
สวัสดีครับป้านุช
สวัสดีค่ะ
พา น้องมาจากกรุงเทพมาชิมอ้อ
มาชิมออหลาม
มาชิมออ
ล่าม
มาเลยออหลามที่
หลามครับ
วันนี้
นี่อร่อยนะ
<laughs> พามาถึงก้นครัวบ้าน
จ้าจ้าจ้า
คุณป้านุชช้างน้อยแม่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ครัวมือวางอันดับต้นๆของเชียงคาน
นี่
เอหลามนี่มีส่วนผสมอะไรบ้างคะป้านุช
ครับ
ก็มีเนื้อก่อน
เนื้อนี่คือเนื้อ
เนื้อวัวเนื้อวัวขาลาย
วัวเลยครับ ขาทำไมวัวต้องขาลายด้วยครับ
เพราะว่าเนื้อมันจะ
เพราะวัวไม่ได้ทานแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว ใช่ไหม
เพราะว่ามันจะมีเอ็นไง
เนื้อก็เรียกเนื้อน่องลายมีเอ็นเซ
เนื้อน่องลาย